ความปลอดภัยและข้อปฏิบัติเมื่อใช้ห้องปฏิบัติการ นิสิตทำความเข้าใจระเบียบและข้อพึงปฏิบัติที่ติดไว้หน้าห้อง แต่งกายถูกระเบียบไม่ใส่เสื้อยืด กางเกงขาสั้นกระโปรงสั้นและรองเท้าแตะรวมถึงไม่นำอาหารและน้ำเข้าห้อง เมื่อเข้ามาภายในห้องปฏิบัติการ ทำการสังเกตตำแหน่งของถังดับเพลิงที่ติดตั้งกระจายอยู่ตามจุดต่างๆ ตรวจเช็คความพร้อมของกล่องยาปฐมพยาบาลเบื้องต้น ตามรายการที่ปรากฏหน้าตู้ว่ามีครบถ้วนพร้อมใช้งาน หากพบว่าอุปกรณ์ไม่ครบถ้วนหรือยาหมด สามารถแจ้งได้โดยสแกน QR Code ที่ปรากฏ หากมีอุบัติเหตุการเจ็บป่วยอุบัติภัยหรือสาธารณูปโภคขัดข้องโปรดสแกน ตรวจสอบเส้นทางออกในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินจะต้องไม่มีสิ่งกีดขวาง หากสัญญาณเตือนดังตั้งสติประเมินสถานการณ์และรีบอพยพโดยใช้ทางออกฉุกเฉินหรือบันไดหนีไฟเท่านั้น ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาด เมื่อออกจากอาคารได้แล้วให้ตรงไปยังตำแหน่งจุดรวมพล